ไม่ ใจไม่ต้องกูไรจะปิดบังอะไรหรือเปล่า มีอะไรในใจหรือเปล่า ตรง งง
เอา เร็วๆเดี๋ยวโชว์แฟนคลับอ่ะเต้นเลยเร็วๆ
บอกกูจะเสียได้สติมันหลุดจนวุ่นวาย บอกตรงนี้จะบอก มันยากเกินไปเนี่ย สนใจใคร กูจะเสียใจได้เปล่า ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเองอย่าเธอไม่รู้เธอรักเธอมาเท่าไรส่งมือมาฉัน ไม่ต้องฟังหรอก ไม่อยากเป็นที่ร้อยอยากเป็นเจ้าของฉัน ใจ อยากต้องใจนะ ได้เรา เองใช่เปล่า บอกกัน ไม่บอกอยากกลัวจะสิ สติมันหลุดจนวุ่นวาย บอก รักกันไปเซ็ง สนใจใคร กลัวเสียใจได้เปล่า ถ้าเธอ ฉันจะรักเธอเอง อยากจะ รู้ ถึงมาเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกสิ ไม่อยากเป็นที่น้องเป็นเจ้าของ หัวใจ ถ้าเธอไม่ ฉันจะรักเธอเองอยากจะไม่ ฉันจะรักเธอมาเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอก ไม่อยากเป็น เป็นเจ้าของฉันหัวใจ จะรัก ฉันจะ เธอเอง
โอ้ยจะจับอะไรกางเกงบ่อยไม่ต้องเขิน
แม่ น้องเต้นนานแล้วน้องก็เจ็บตรงนี้เลยดิ
<laughs> เออ
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับจะเห็นกางเกงในเอาขึ้นเอาขึ้นอ่าโอ้เพิ่งหัดเต้นเมื่อคืน อ้าวพี่เปาเพิ่งหัดเต้นเพลงนี้เมื่อคืนนะครับอาจจะไม่
อาจเต้นหลายวันเลยนะ
เออ นี่ครับถ้าปิดครับอ่ะตบมือพี่เปาหน่อยครับอ่ะถ้าจบยังไง โอ้ยถ้าจบเขาครับ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับฝากกดไลค์เลยครับ
กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ